อ่า เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะยี่สิบแปดนะ เอ เอฟ ยี่สิบแปด อ่าเอามาฟิตเครื่องคว้าปิดลูกอะไรพวกเนี้ยอ่าก็ปกติดีครับคราวนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าปั๊มดูดเปลี่ยนมาแล้ว อ่า เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเท่าที่ดูก็อย่างเงี้ยครับ คือเก่าเปลี่ยนเก่า อ่า อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ คิดว่าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยอันนี้พอดีว่าผมเอามาเตรียมให้นะแต่ผมจะเปลี่ยนของผมลองลองใส่ดูเพราะว่าน้ำมันน่ะมันมาไม่ดีครับ มาเป็นฟองแล้วมาไม่แรงเดี๋ยวลองดูนะว่ามันเป็นยังไงกัน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่ามัน ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันเป็นฟองตลอดมันจ่ายน้ำมันมันไม่ดี อ่ะคราวนี้คราวนี้ดูดูตรงนั้นไว้ เดี๋ยวให้ดูตรงท่อน้ำทิ้งแล้วดูน้ำมันไหลออกมานะ เนี่ย มามั่งไม่มามั่งอ่ะเดี๋ยวใหม่ เนี่ยดูเดี๋ยวมาเป็นฟองมามั่งมามั่ง ทุเรศอ่ะเนี่ย นี่ไง ปั๊มดูดเปลี่ยนแล้วครับ แล้วดูเดี๋ยวมาเป็นอย่างเงี้ยกระปิดกระปอยมาเป็นเยี่ยวเลย เป็นฟองตลอดเวลานะครับลองดูเอากล้องมันซูมชัดปะก็ไม่รู้ เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมมันลงดีแต่อย่างเงี้ยเห็นเห็นเลยเนี่ย ไม่รู้สิเทสไม่เป็นว่าเสียเป็นยังไงแต่คือถ้าเกิดจ่ายอย่างเงี้ยถ้าคิดดูดิว่ามันได้น้ำมันไปอย่างเงี้ยมันจะบิดรอดไหมเนี่ย มันเบาดับครับมันเบาดับรอบไม่ดีรอบอะไรพวกนี้ก็ตั้งเร่งมั่วตัวเลย อ่าฮะ จ่ายน้ำมันเป็นฟองตลอดเวลา แต่ละคันก็หลากหลายอาการครับแต่ผมที่บอกว่ารถมันเก่า ถ้าเราเปลี่ยนได้ทั้งหมดอะยังไงมันก็ดีครับ อือฮึเนี่ย ก็ ที่ร้านขายตัวใหม่ดีกว่า มันรับประกันได้ด้วยไงไม่เอ้ยไม่ใช่รับมันก็ไม่ใช่รับประกันนะคือพูดง่ายๆว่ามันไม่มันไม่พังแน่แต่คราวเนี้ย ของเก่า เสียรู้ได้ไงว่าเสีย อ่ะไม่เป็นไรแล้วไปเปลี่ยนของไปเปลี่ยนของมือสองมาใส่แล้วรู้ได้ไงว่าของมือสองมาใส่เนี่ยมันไม่เสีย เออเสียเงินซื้อสองรอบเลยแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาโดนตัวนี้อยู่ดีเออเห็นไหม น้ำมันจ่ายกระปิดกระปอยนี้ก็วิ่งไม่สมบูรณ์ครับบิดสะดุดตลอดเวลา คือที่รู้เนี่ยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยรถลูกค้าเนี่ยเราเวลาเราคว้าเป็นลูกเสร็จเนี่ยผมจะมาเอามาติดเครื่อง run-in พอ run-in ปั๊บเนี่ยมันก็จะแบบ ก็ติดอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงอะครับ ซ้อมไว้เลยคราวนี้เนี่ยคันนี้ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับก็เลยเดินมาดูว่ามันเป็นที่อะไรก็เนี่ยก็ตามที่เห็นนะครับ น้ำมันมีฟองอะไรปั๊มดูดปั๊มดูดคือทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันน่ะอืม เครื่องยนต์คุณดีแล้วระบบส่งน้ำมันคุณก็ต้องดีด้วยครับประมาณนั้น อ่าฮะ อันนี้เอาแค่เอาแค่เรื่องสองอย่างนี้นะ ยังไม่รวมเรื่องอื่นเรื่องอะไรก็ว่ากันไปครับส่วนอื่นต่างๆก็แก้ไขกันไปคันนี้มาเรื่องเรื่องคาบูอย่างเดียวเอ้ยเรื่องเรื่องเครื่องอย่างเดียว ที่บอกว่า อ่า อ่าเครื่องหลวมอะอะไรประมาณนี้พอเปิดมามันก็ไม่ใช่เครื่องหลวมครับมันคือแหวนผิดรุ่น คือจะ save save ต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องควักเป็นลูกเปลี่ยนแต่แหวนละกันอะไรแล้วไปเอาแหวนอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ หนักกว่าเดิมสรุป ก็ต้องมาโดนอย่างนี้อยู่ดีครับมาควักเปลี่ยนลูกอยู่ดี ครับผม เท่านี้แหละครับก็ไม่มีอะไร คันนี้ก็รอรับรถครับ ก็ถ่ายคลิปให้เจ้าของรถดูว่า พอใจยัง นะครับสาระที่เดียวติดอยู่แล้ว ว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนเรื่องปั๊มน้ำมันก็เดี๋ยวรอเจ้าของมาตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน จะขี่แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เช้าๆก็ยากๆหน่อยครับ น้ำมันยังมาไม่เต็มสายเลย เช้าๆก็จะติดเครื่องยากอะไรประมาณนี้ครับ โอเคแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ